เดี๋ยวไปดูข้างในนะคะพี่แจงจะทำอะไรให้บ้างหลังนี้อยู่ติดสุขุมวิทเลยนะอ๋อหลังละจานสองบาทสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำรีโนเวทให้ใหม่ตั้งแต่พื้นยันหลังคาเลยค่ะให้ทุกคนวันนี้พี่แจงพาทุบมามาอยู่ที่หมู่บ้านกิตติวรรณติดกับถนนสุขุมวิทนะคะใกล้ๆกับบางแสนหลังนี้นะพื้นที่ ยี่สิบสาม ตารางวาสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำรีโนเวทให้ใหม่ตั้งแต่พื้นยันหลังคาเลยค่ะโซนบริเวณนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะตอนนี้ก็เคลียร์กับช่างอยู่นะเดี๋ยวกำลังจะเริ่มรีโนเวทเลยพื้นจอดรถด้านหน้านี้หน้าบ้านน่าจะกว้างประมาณหกเมตรกว่าๆนะคะแล้วก็หลังคาพี่แจงทำให้ใหม่นะก็มุงด้วย พี ยู โฟมกันร้อนแล้วก็พื้นเราทำให้ใหม่ทั้งหลังนะคะ ในตัวบ้านนะคะจากพื้นถึงฝ้านี้ก็สูงประมาณ สองจุดแปด เมตรพี่แจงเปลี่ยนฝ้าให้นะคะทำพื้นให้ใหม่ตัวห้องนอนมีสองห้องนะคะซ้ายขวาแบบนี้มีกระจกด้านซ้ายกับด้านขวาเพื่อระบายอากาศห้องน้ำเราจะสังเกตว่าตรงนี้เป็นประตูที่เปิดไปด้านหน้าบ้านนะคะทางพี่ยังเปลี่ยนนะคะให้ประตูไปอยู่ด้านนู้นนะเพื่อถูกหลักฮวงจุ้ยนะคะประตูไม่ควรหันไปหน้าบ้านนี่บริเวณครัวของเรานะคะครัวหลังนี้จะกว้างมากๆนะคะแต่ว่าหลังคาตรงนี้จะเห็นว่าโอ้โหเตี้ยมากๆเลยเดี๋ยวพี่แจงยกทำโครงสร้างขึ้นไปใหม่นะคะก็ทำให้มีพื้นที่ระหว่างพื้นถึงฝ้าสูงขึ้นไปอีกประมาณสัก สองจุดหก เมตรนะคะทำให้ครัวเราดูโปร่งแล้วก็มีระบายอากาศด้านหลังด้วยนะคะตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะสวยๆให้แถมเตาแก๊สกับฮูดดูดควันให้ด้วยนะคะ และใครที่กำลังหาบ้านทาวน์เฮาส์นะคะราคาไม่แพงใกล้ๆถนนสุขุมวิทใกล้บางแสนนะคะเดินทางไปบางแสนก็ง่ายจะไปเซ็นทรัลชลบุรีก็ง่ายหรือจะเซ็นทรัลศรีราชาก็ง่ายนะคะหลังนี้อยู่ติดสุขุมวิทเลยนะใครที่กำลังหาอยู่ล้านนิดๆนะคะสามารถติดต่อมาได้อ๋อหลังร้านจานสองบาทนะคนชลบุรีรู้จักนะคะติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยบ๊ายบายค่ะ